โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บขยะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง speedrun เว้ยคุณหมากยังไม่เคยเล่นเลยแต่พวกเราเคยเล่นกันแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออใช่ปะคุณหมากไม่เคยเล่นใช่ปะ
เคยเล่นแล้ว
นะคุณมาเคยเล่นแล้ว
โอ้
รู้ใช่ไหมว่าเล่นยังไง
พ่อ
พ่อ
คุณมาเสียงโคตรหล่อ
ปิดไฟให้หมดก่อน อ่ะ
อย่าแย่งกินนะ
ตอนนี้กูแย่งกูกูแย่งหมดเลยอะสามคนอะ
ไปแย่งกูแดก
นั่งนั่งนั่งทำเสร็จยัง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคุณลองไหม
เร็วเร็วไปคนหนึ่งเออครบครบแล้วกินกิน
นั่งกินกินทำอีกอันหนึ่ง
กูไอ้สัส
มึงยังไม่แดกเหรอโม
ก็กูว่าจะทำขันลองไงทำทีหลัง
ของใครว่ากูกินแล้ว
นิโน่นิโน่นิโน่ นิโน่นิโน่ ไอพ่อมึงปะตัวกดตัวลูกเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยพ่อคุณหมากไปไหนวะเนี่ย ใช่ป่ะเปิดทีวี
พ่อวะไปเอานม
เปิดแอร์ข้างบนยัง
เปิดยา
อันนี้คือเปิดแล้วใช่ป่ะเปิดแอร์เปิดไฟข้างบนไว้
ไอ้ซูโม่รอรอไอ้นี่หน้าประตูด้วย
เอาแก๊สถือคนถือแก๊สไว้
เออว่ะลืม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 
ทุกคนถือแก๊สทุกคนถือแก๊ส
คุณหมานมันถือแก๊สอะ
เอาแก๊สคนละอันแก๊สคนละอัน
อามี
เฮ้ยเหนื่อย
ทุกคนอย่าพยายามอย่าตายนะเดี๋ยวเกมบั๊ก
เหนื่อยจะตาย ถ้า stamina หมดแล้วรีมันเหนื่อยแบบเหนื่อยนานเลย
ไป
เดี๋ยวมา
เนี่ยพ่อ
แล้วไป
แล้วกู
เปลี่ยนเสื้อ
แล้วอย่าลืมกูไปแล้ว
นอนแล้วจ้า นอนแล้วจ้า ปิดประตูปิดประตูปิดปิดปิด
ปิดประตูกูนอน เปิดไฟ ทำไมกูนอนที่ไม่ไม่ใช่ที่เดิมวะ Hi
โอ้
พ่อไม่เก่ง
reaction คุณหมากคนนี้อ่ะ โอ้
เฮ้ยมีมีหน้าคุณมาเลยแล้วนั่นไหนเห็นปะ
ไหน
ตรงที่นอนอะตรงนี้
อ๋อ
กาเปิดลุกจบแล้ว
Sleep when dad coming เราก็เปิดไฟได้ไม่ใช่เหรอวะเห็นปะ
เออใช่มันเปิดไฟได้
เราก็เปิดไปดิ
แต่น่าจะเปิดได้แค่ตรงกลาง
เออมาแล้ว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 เออ
เฮ้ยพ่อหลับอยู่พ่อหลับอยู่
พ่อมาอย่าง
ยังยังพ่อยังหลับอยู่พ่อยังหลับอยู่
ปล่อยให้นีโน่โดนโดนโดนฆ่าตาย
นอนดีกว่า
เฮ้ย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 พ่อมา เหมือนในชีวิตจริงอะเหมือนในชีวิตจริงอะ
คุณหมอตะวันหลับอยู่หลับอยู่หลับอยู่
สวัสดี คุณหมาเข้ามา คุณหมาเข้ามาเร็ว
หายตัว
โอ้ยคุณหมาบักเนี่ย
กล้องนี่มีไว้เช็คแค่ห้องเดียววะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพ่อลุกพ่อมาพ่อมา
ใช่เหรอ กูไม่ใช่
ไม่รู้เห็นพ่อลุกอะ
รอยพ่อมา
คุณหมาทำเหี้ยอะไร
เป็นอะไรวะ
เอ้ย generate
ไปปะเข้าไปปะเข้าไปปะ
ไปไปต้องไปต้องไปต้องไปเดี๋ยวดูกล้องให้
ย่อย่อ
เร็วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เพิ่ม generate หน่อย เออ
เออพอพอขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เราขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบน โอ๊ย
โอ้ยพ่อพ่อไม่ตื่นพ่อยังไม่ตื่นพ่อยังไม่ตื่นพ่อยังไม่ตื่น พ่อยังไม่ตื่น
คุณหมอนอนไว้เลยก็ได้นะคุณเล่นในโทรศัพท์อ่ะ <laughs> คุณตายนะ เพิ่งจะตีหนึ่งเองอ่ะไอ generator จะหมดละ
เดี๋ยวพ่อมาค่อยไปแดกข้าวไปพ่อมาค่อยไปแดกข้าว
จะหมดแล้ว
น่าจะไม่มาน่าจะหลับทั้งคืนเลยดูทรงสงสัยครั้งนี้หลับสนิทต้องรอต้องรอ
เออรอหน่อยรอหน่อย รอตีนรอตีน
โอ้โห
หิวเหมือนกันจะมาแล้ว
คุณมาไป อุ้ยอุ้ยไหวแล้ว
พอมาจบเลยนะ
เร็ว เร็วรีบกินมาพร้อมยังพร้อมยังไปยัง ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคิวได้พี่นะ
เราเราเราเติมแก๊สนะก่อนก่อนคือเราเติมแก๊สนะ
Oh shit. Here we go again.
โอ้เรียบร้อย
朋友看一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市
อุ้ย
เอโลกิติกด้วย
的主演钱。